สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วค่ะสวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศค่ะ วันนี้ Nookao พาพี่น้องมาเมือง ป่าสตอเบอรี่ค่ะพี่น้อง ว่าจะพากันมาเก็บสตอเบอรี่ค่ะ เก็บเอาค่ะพี่น้องกิโลหนึ่งกะ5 ยูโรค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหน่วยสตอเบอรี่ มีแต่หน่วยงามๆค่ะหวานฉ่ำมากเลยค่ะพี่น้องเฮาถามมาลุยเก็บมึงน้ำกันเนาะมาหาเลือกมึงบลูเบอรี่น้ำกันค่ะหวานฉ่ำมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กิโลหนึ่งกะ5 ยูโรค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าซื้อเองกะ5 ยูโรค่ะบ่ได้เก็บ แต่ว่าเราอยากเก็บเองนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ
Istutitko päärynät?
โอ้เสียดายมากค่ะสตอเบอรี่ ดกมาก เต็มร่วงเต็มพื้นเลยอะ่ะถ้าทางจะเก็บไม่ทัน ลูกสวยด้วยหวานด้วยนะคะ อันไหนฉ่ำๆก็เก็บใส่ปาก <laughs> หวานมาก จริงๆเก็บต้นเดียวก็เป็นกิโลแล้วมั้งคะเนี่ย ไม่ต้องไปไกลนะคะเสียดายมาก เก็บไม่ทัน ฉ่ำหมด
มึงลูกนี่นะพี่น้อง ลูกสวย ลูกฉ่ำๆเลยพี่น้องมึงนะ ลูกสวยมากเลยพี่น้อง ว้าว นี่ค่ะ โอ้ ลูกแดงดีพี่น้อง ใส่กล่องมือเดียว หวานฉ่ำหวานฉ่ำหวานฉ่ำ พอแล้วค่ะพี่น้องพอแล้ว อิ่มพร้อม เอาใส่ปากอิ่มคักเลย มา แล้วลูกเนื้อใส่ปาก ผลปลาพี่น้องปลาสตรอเบอรี่ คนมาเก็บหลายหลายค่ะ พี่น้อง
ไปถ่ายให้พี่แบบนี้ที่ว่าเห็นสตรอเบอรี่ แต่ว่าถ้าทางนี้มันก็จะเห็นเงาตัวเองเนอะ
ลูกนี้หวานหวานเป็นสี ขาวปนแต่ว่าก็หวานค่ะพี่น้อง
ก็ต้องหันมามองพี่ด้วยไงแต่พี่
ได้พอแล้วค่ะ เอาประมาณนี้ค่ะพี่น้องสีงาม เลือกเอาค่ะ คนมาเก็บหลายฟังทางผุ่นคนมาเก็บหลายหลายค่ะแต่ว่าก็ บ่กล้าถ่ายเอาเนาะ
เอาใหม่
หวานฉ่ำหวานฉ่ำ นี่ค่ะเฮาได้อยู่ในกระตาเฮาประมาณจัก2 กิโลนี่นะคะพี่น้องนี่ คันบ่ว่า3 กิโล ลูกยางงามเลยค่ะ